อ๋อ ไป น่าจะอยู่แค่3คนนี่แหละวะ ลุยเลย เราต้องไปถึงด่าน100นะเว้ยวันเนี้ย
ผมแบกเอง
ไม่เอาอะไรไปแล้วกัน เปิดเสียงสุดเพื่อบรรยากาศ
เธอโผล่มาจากไหน
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้ ไปแล้วจ้า เราเล่นมาแล้วนับต่อนัก แต่เราก็ไม่เคยผ่านถึงด่าน100สักที เราต้องผ่านแล้วไหมรอบเนี้ย ฮะ ประตูที่7แล้ว 9 ไม่หาของเลย สปีดรันวะเนี่ย
เล่นไม่เป็นสอนมั้ง
ก็แค่วิ่งผ่านประตูแค่นั้นเลย แล้วก็หลบผี <laughs>
รอด้วย
กระพริบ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  ว้าว เกือบตาย ไปไป เธอโผล่มาจากไหน เอาวะ เอาวะ คิวแบกว่ะ ก้ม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  <laughs> ตายเกลี้ยง
5
ทำไมมาแบบไม่มีเสียงวะ
ครับด่าน100
<laughs> เฮ้ยมันมาแบบไม่มีเสียงเลยนะเว้ย
มาจากไหน
เธอโผล่มาจากไหน
ไฟแตก
ไม่ใช่โหมด hard ก็นับ
ไม่ได้ดู
มันก็แตกทุกห้องนะเมื่อกี้ <laughs> พูดถึงอะ
ได้ช็อตเฉย
แต กทุกห้องเลยนะเว้ย ไอ้เหี้ย
อะไรแตกอ่ะ555
น้ำแตก <laughs>
แอดออมไงจะใครละขอบคุณนะครับ ไว้มีอะไรมาแลกใหม่
อ๋อ อ๋อมันเตือนโอเค
มันเตียนไง
ต่อไปหลอดไฟแตกกูจะหาตู้เลย <laughs> ใครบอกจะให้สไปโนวะ ไม่เห็นได้เลย
แอดค่ะ
ไม่เห็นใครให้สไปโนเลย
สิริเรอยังทำได้ไหม
น่าจะลองดูดิ รอบเดียวพอนะ <laughs>
ทำไม่เป็นแล้ว 55,555 ผมทำสิริเรอไม่เป็นครับนะแต่พอพิมพ์ครับมันก็เรอ
<laughs> หรือว่ากูไม่ต้องหาของวะกูวิ่งไปโง่ๆเดี๋ยวก็ผ่านไปเองถึงด่าน100เนี่ย เดี๋ยวลองวิ่งจวดดู เราจะวิ่งแบบไม่เก็บของแล้ว จะจวดไปเลย จะสลวดสลาดไปเลย เหมือนกับพริบปะ กูได้ไฟฉายเฉย14เว้ย <laughs> ก่อนโดนบอกไม่แปลกนะ15 15 15 15
เอาตรงๆนะ ฉันก็เป็นมนุษย์เหมือนกับทุกคนชาชาฉันรัก
เฮียเฮียเฮีย มา
ฉันกลัวเป็น
มันมามันมา
นี่เปล่าพี่
<laughs>
เอา
ไม่มีตู้เลยว่ะ <laughs> ช็อตแม่งโคตรเหี้ยแม่งยืนมองหน้ากันไอ้เหี้ย แม่งยืนมองหน้ากันเฉยเลยไอ้สัส
เรียนคณิตกันครับ2 1 2 2 2 4 2สยามฮิว2 4 8 รั่วเลย
ไอ้สัสเลย เข้าประตูผิดเลยแม่งยืนมองหน้ากันไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย คุณจะรู้อ่ะสัส
แอดออมไงจะใครละเสียงจะหน่อทำไมท่องใหม่ คนนี้จะพาไปด่าน100 555
ใช่ เขาจะแบกเราจนไปถึงด่านร้อย
ขนลุกเลยครับ
เนี่ย
ปวดคลี่
ไอ้เหี้ยถึงเราผ่านมาได้ใช่ไหม แม่งก็มาเจอด่านในด่านเหี้ยนี่อีกไม่มีตู้หลบอีกนอกจากตู้เนี้ยไอ้เหี้ย เอาอะไรมารอดวะเนี่ย
โครเห อาจารย์มหาลัยสั่งงานวิจัยเยอะมาก ทำเอานิสิตคิดกันเตลิด ส่วนเตอร์ที่ลิเบิร์ดคิดแต่ไม่ถึง
<laughs>
2,000 years later.
ถึงร้อยจริงนะเนี่ย นั่งดูอย่างเดียวเนี่ย
ไออวต้อง
ไปเลยไม่ต้องเก็บของแล้ว เอาให้มันถึงด่านร้อยไปเลย จงไม่มีตู้จงไม่มีตู้โอ้แม่งตู้เต็มเลยสัส เธอโผล่มาจากไหน อันนี้ยอมตายนะอันนี้ยอมตายนะเนี่ยไม่ใช่นะ
สวย
อันนี้เขายอมตายให้นะเนี่ย รู้เลย รันนะ รันนะ ไป มา ไม่ได้แดกแม่งประตู4มึงก็มาแล้วเหรอกะไม่ให้กูเล่นเลยดิเมื่อกี้ ไอสัตว์ มึงก็เอากูเกิน กะไม่ให้กูเล่นจริงอะเนี่ย มันจะเอาเราตั้งแต่ประตูที่4เลยเว้ย เกินไปปะ ไม่ใช่แล้วเนี่ย พี่ก็ทำผมเกินไป เจอแล้วกุญแจ เธอโผล่มาจากไหน รอกันด้วยเด้อเดี๋ยวแม่งวิ่งมา ได้เล่นสักทีสินะ มามามา เฮ้ย เย็ดแม่กูเกือบตายสักคิดไอ้สัตว์ อ้าวตัวแบกกูแตก ไม่
ตาย
ตู้เป็นร้อยตายได้ไง ฮัลโหล ตัวแบกกูแตก ตู้เป็นร้อยแต่ตายคืออะไรกัน
ได้ยินเสียงจากพี่
เสียงซ้อนเหรอ อ๋อ
แล้วคิดว่ามันไปแล้ว
<laughs> อย่าฟังเสียงพี่ดิ มามามาอีกมาอีกมาอีก
เกมนี้แค่ฟัวเสียง
จุกรู
ออกมันก็น้อย
<laughs> รอบก่อนพี่เล่นน้อยคอยนานรอบนี้เป็นเองแล้วกัน <laughs> สลับกันไปเดี๋ยวพี่ก็ตายแล้วเชื่อดิเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วเนี่ย ว่าแต่สกิดมันตีแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะสกิดมันไม่ได้ตีแรง
ไม่รอดหรอก
สกิดมันไม่ได้ตีแรงขนาดนั้นไม่ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยแม่งตีทีครึ่งหลอดพ่อมึงกูแทบตาย
เจอแอบปุดกัดไม่รอดละ
<laughs> ของในห้องนี้มีชัวร์ มามัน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 มา มันมาแล้ว มันมา ตู้ไอสัตว์ตู้ เวเฮล เกือบไม่เจอตู้แล้วไหมล่ะก้ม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 28ละ28ละ อันนี้ให้หากุญแจไปเนี่ย ชัวร์ป้าบ จริงด้วยหากุญแจวะ ไฟแช็กก็หมดนะ ชิบหายละ ต้องงมหาทางอีกกู ชีวิต ไป ตกใจมึงสะกิดกูเนี่ยไอ้เหี้ย จะสะกิดหาโคตรพ่อโคตรแม่มึงไง กุญแจมาอยู่ห้องนี้ แม่งมาไม่มีเสียงด้วย เอากูแล้ว ประตูที่29เปล่าวะ29 29 29ไม่ใช่30 29 29 29ประตูทางออกจุดใส จำได้นะ ได้อย่างมืดเลย คำทางไป30แต่กุญแจ อย่าบอกนะว่า เอ้ยรอดวะ รอดได้ไงวะกูยังไม่ได้ยินเสียงเลย เองรอดได้ไงวะพี่ไม่เห็นได้ยินเสียงเลย <laughs> เป็นกูกูตายนะเมื่อกี้ถ้าไม่หลบในห้องเมื่อกี้ รอดได้ไงวะ Jesus มีบุญจริงๆเลย มีบุญของแท้ ติดติดกูวิ่งติดกูวิ่งติดกูวิ่งติด กูวิ่งติด ซ้าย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  ซ้ายอีกซ้ายอีกซ้ายอีก กลาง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  ไประจู39 39
ได้ไง
เก่งไงธรรมดา
มันเป็นไปไม่ได้
<laughs> มันเป็นไปได้ ผ่านมาแล้ว
รอดู 50
เอ้ย อย่าดูถูกพี่กันไป ไม่ต้องถึง50หรอก <laughs> ไม่ต้องถึงหรอก50อะ อะไรอ่ะไม่ได้ยินเสียงอีกแล้ว ตลอดเลยห้องมืดเนี่ย ห้องมืดเป็นตลอดเลยนะเว้ยไม่ได้ยินเสียงเนี่ย
ไปนอนละ ปลูกผักกัน
เอาท้อแล้วเหรอ พากันท้อแล้วล่าสุด